สวย
น็อกสองแล้ว
สวยอีกตัวหนึ่ง
ตรงศพคุณ
หลังรถหลังรถหลังรถ ศพผมหลังรถ เฮ้ย สวย
น็อกสอง
กดให้หน่อยนะผมจะปา
กด
โอเคได้ได้ได้
ผมมา
ผม ก็ซ้
หินนี้ หลังหินครับ ก็เลย
ำวิ่ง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 
โอ้
น็อกน็อก เสื้อขาวนะเมื่อกี้เนาะ
แล้วรถผมหายไปไหน
ไม่ไม่อยู่ใกล้หินอยู่หลังหินใกล้เลย ต้นไม้
ซ้
ก่อนนี้
ำผมอ้อมขวา
ตรงไหนเขามาให้หน่อยมาให้หน่อย
หิน